เรื่องแรกเป็นเรื่องของการจับกุมยาเสพติด โดย ภูธรกุมยาเสพติดเป็นยาบ้าของกลางจำนวนทั้งสิ้น ห้าแสน เม็ด นะครับในพื้นที่ของสภ.บางกล่ำ เก้าล้านบาทเศษนะครับรายละเอียดก็ให้ทาง รองผู้กำกับสืบสวนภูธรจังหวัดยะลา รายงานสั้นๆ
เครือข่ายของนายใหญ่ลือชานะครับสัญชาติลาวไม่ทราบชื่อจริงนามสกุล พ่อค้ารายใหญ่นะครับและสามสายลับเนี่ยสามารถติดต่อล่อซื้อชาทราบแล้วก็วางแผนการจับกุม จนถึงวันที่จะเข้าจับกุมนะครับได้มีการวางแผนแล้วก็นัดหมายนะครับโดยสายลับจนถึง วันที่จับกุมเนี่ยจึงได้มีการซุ่มนะครับแอบดูนะครับพบรถวีออส พร้อมด้วยของกลางยาบ้าจำนวน ห้าแสน เม็ดนะครับและรถยนต์ตามกฎหมายครับ
ครับส่วนรายที่สองนะครับเป็นจำนวนหนึ่ง หนึ่งแสนแปดหมื่นเม็ดนะครับโดย เริ่มการสืบสวนจากในพื้นที่ของสงขลา หาดใหญ่นะครับแล้วก็ไปจับกุมยาบ้าได้ที่พังงา
สืบสวนสภ.ใหญ่นะครับว่าจะมีการส่งมอบยาเสพติดกันที่ ซอยสิบเจ็ดและไพศิษฐ์นะครับปารานะครับอยู่บ้านเลขที่สามสิบแปดหมู่สิบสามตำบลบางเหลียงอำเภอจำนวน หนึ่งแสนแปดหมื่น เม็ดนะครับมูลค่าสิบล้านบาทนะครับนะครับตำบลนาเตยอำเภอท้ายเหมืองจังหวัดพังงานะครับซึ่งเป็นผู้จะรับมอบยาดังกล่าวนะครับตะกั่วทุ่งจังหวัดพังงานะครับแล้วก็สามารถที่จะยึดรถนิสสันเซฟิโลสีเหลืองนะครับซึ่งรถยนต์สองล้านบาทนะครับได้นำส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีต่อไปแล้วครับ
ครับ ยะลาแล้วก็ของหาดใหญ่นะครับในเดือนนี้เราจับยาเสพติดได้ถึงสองล้านกว่าเม็ดแล้วนะครับเกือบสามล้านนะครับที่ยี่สิบหกพฤษภา นะครับมีการพบโครงกระดูกถูกเผาตัวมา ทำการซักถาม นายพิษณุให้การทั้งรับสารภาพทั้งสองคดี
นะครับบริเวณป่าละเมาะหมู่สี่ตำบลบ้านโพนะครับอำเภอเมืองจังหวัดตรังนะครับก็นะครับตรวจสอบนะครับ เบื้องต้นยังไม่ทราบว่าเป็นผู้ใดนะครับได้ตรวจสอบไปที่ศูนย์พิทักษ์เด็กและสตรีที่พื้นที่ของสภ.นายงนะครับก็เลยไปตามนะครับพ่อกับแม่นะครับมาที่สร้อยอยู่นะครับซึ่งพ่อแม่กับยายนะครับแม่กับยายยืนยันนะครับว่าเป็นของลูกสาวที่หายไปนะครับที่หาดใหญ่กับที่พัทลุงไปหาดใหญ่ไม่เจอไปพัทลุงไม่เจอก็สืบทราบว่าไปทำงานที่นะครับกลับมานะครับผู้ต้องหานะครับให้การรับสารภาพนะครับโดยในทางการสืบสวนนำไปชี้นะครับว่าที่ขนำนะครับที่เกิดเหตุนะครับบีบน้ำนะครับก็นำไปชี้ทุกจุดนะครับแล้วก็ยึดเสื้อผ้าในวันที่เกิดเหตุใส่ในวันที่เกิดเหตุนะครับในช่วงชั้นต้นนี้นะครับในส่วนของศพเด็กนะครับเราได้
ก็เป็นอุกชะกันที่ ธรรมดานะครับแต่ว่าในคดีนี้เนี่ยเราได้ติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับคนร้ายได้พร้อมอาวุธปืนสองกระบอกรถที่ชิงไปนะครับรายละเอียดขอให้รองผู้การพัทลุง
หานะครับได้ใช้อาวุธปืนยิงนายดาวุฒิศรีนุ่นและนางสาวรัตนาหนูคงนะครับหลังจากยิงแล้วเนี่ยรายงานผู้บัญชาครับท่านผู้บัญชาการก็สั่งให้ไล่ล่าให้ได้โดยเร็วนะครับก็เอ่อไล่ชิง จะไปขอยืมรถคันนี้นะครับเป็นรถไททันจากเพื่อนที่เป็นช่างแอร์ด้วยกันด้วยแล้วก็เป็นบุคคลอันตรายนะครับจนทั้งที่ท่าฉัตรไชยนะครับทำการจับกุมไม่ได้พร้อมของกลางปืนก็คดีนี้ก็ นำทำแผนทุกจุดรับสารภาพหมดครับ
ที่ถูกทำร้ายร่างกายก็คือทหารพรานคนนี้นะครับแล้วก็หายตัวไปในวันเกิดเหตุ นะครับ
และคณะสื่อมวลชนนะครับ เหตุพบศพอสทคครูอารีอดุลบุตรนะครับเมื่อมาแจ้งเจ้าหน้าที่นะครับว่าตนเองเนี่ยถูก เจ้าหน้าที่ก็ได้ ไป ช่วยเหลือผู้แจ้งนะครับอำเภอยะหริ่งปัตตานีนะครับและขณะเข้าช่วยเหลือ นางสาวสุภัตรานะครับก็ จากการซักถามนะครับอสอายุมันนะครับหมู่สองตำบลลาตาปัญญาอำเภอยะหริ่งนะครับ จากการหมายจับต่อไปครับ ประเด็นสาเหตุ ใน
ตอนนี้ภาคเก้านะครับโดยนโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วก็ของแม่ทัพภาคสี่ เน้นย้ำในเรื่อง การดำเนินการกับยาเสพติดนะครับผู้เสพเนี่ยเราส่งไปบำบัดหมื่นกว่าคนแล้วนะครับที่เป็นผู้เสพส่วนยาเสพติดที่ลงมาเนี่ยในภาคเก้าเป็นพื้นที่แพร่ระบาดด้วยนะครับเป็นเส้นทางลำเลียงด้วยแล้วก็เป็นที่พักยาด้วย นะครับเรา ดำเนินการในเรื่องยาเสพติดอย่างต่อเนื่องนะครับเฉพาะเดือนนี้เนี่ยสามารถจับกุมยาเสพติดที่เป็นยาบ้าได้สองล้านกว่าเม็ดเกือบสามล้านแล้วครับแล้วก็ยังคงดำเนินการต่อไปตามนโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติและของแม่ทัพภาคสี่ครับ